สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มารีวิวเกี่ยวกับรถ Exciter นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ของคุณอาร์ต กรุงเทพมหานคร ครับ อันนี้เลขสวยครับ สี่สองสองสี่ ครับ กรุงเทพมหานคร คันนี้มามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง สตาร์ท นะครับ คลัตช์สตาร์ทในแม่เหล็กเสีย ครับ ก็อาการก่อนเสียมันก็จะมีอาการดังดังโคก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 เหมือนเหมือนข้อเหวี่ยงจะหลุดอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมันเกิดจากคลัตช์คลัตช์สตาร์ท ที่อยู่กับแม่เหล็กชุดนี้ คันนี้น็อตขาดกระจุยกระจายนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ อ่าอันนี้ก็คือส่วนที่เสีย เนี่ยครับน็อตที่ยึด ยึดคลัตช์สตาร์ทสามตัว นะครับ ขาดเกลี้ยงเลยครับขาดหมดเลยครับแล้วก็คาอยู่ในนี้ด้วย ครับคาอยู่ในแม่เหล็ก ครับสามจุดนี่ครับ ขาดคาลึกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เสีย ครับสปริงหายหมดเลย ไม่เหลือเลย นะครับเหลือแต่ลูกปืน เหลือแต่ลูกปืนสตาร์ทนะครับสามลูกก็เสียหมด ครับตัวนี้พังสปริงพังและตัวนี้ก็เสียเลยครับเป็นรอยสีหมด ครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็พร้อมใช้นะครับ ให้ดู ให้ดูของเสียนะครับ ซึ่งตามที่ภาพนิ่งที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วสตาร์ทติดง่ายนิ่มเลยครับ อาการก่อนหน้าคือสตาร์ทแล้วมันจะเกาะมั่งไม่เกาะมั่ง แล้วก็จนกระทั่งไม่เกาะเลยนะครับ นั่นก็คือขาดไปแล้วนะตอนนี้ดีครับ ก็เสร็จ ก็เปลี่ยนทั้งทั้งยวงทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ปรับระบบคลัตช์ให้ใหม่คลัตช์มันมาแล้วต่ำเกินไปนะครับปรับคลัตช์ใหม่ ปรับสภาพที่อื่นด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองทำให้ใหม่หมดเลย นะครับปรับสภาพใหม่ นะครับตอนนี้ก็พร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้แล้ว คันนี้ เจ้าของรถได้ใส่กล่องพิเศษมา เร่งดีมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถอดมาดูว่ากล่องอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าเร่งดี ครับเร่งดูนะ หมื่นสองพันกว่าเลยครับเร่งได้ กล่องไม่ธรรมดาครับคันนี้ ครับ ก็ ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวจะแจ้งเจ้าของให้มารับไป คันนี้รถก็ใช้มาไม่มากเท่าไหร่นะครับ สองหมื่น สองหมื่นสี่พันกว่าครับ สองหมื่นสี่พันกว่าโลครับยังเป็นยางเดิมอยู่เลยครับ นี่ครับยังเป็นยางลายเดิมอยู่เลยครับ ไอ อาร์ ซี ติดรถ ยางเดิมครับยางหลังก็ยางเดิม ครับแต่ว่าดอกไม่เดิมแล้วดอกหมดแล้วครับวิธีการดูยางนะครับถ้าตรงติ่ง ติ่งตรงเนี้ยอยู่ในร่องยางเนี่ยถ้ามันโผล่แล้วเสมอมือเราได้เนี่ยได้ไปได้ครับต้องเปลี่ยนแล้วครับ เนี่ยครับติ่งมันจะลอยนะครับตรงเนี้ย ครับในร่องยางจะมีติ่งอยู่ครับวิธีดูง่ายๆแค่นี้เอง พอติ่งลอยใกล้ๆจะถึงก็เปลี่ยนได้เลยครับอันตรายไม่งั้นยางเป็นเหลี่ยมแล้วเวลาขี่แล้ว ขี่ไม่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้สาระเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง คลัตช์สตาร์ท อย่าลืมนะครับถ้ามีเสียงดังแล้วก็ควรจะหาช่าง อย่าคิดว่าเป็นอย่างอื่นหรือใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่าของช่างสอนเองก็เคยขาดมาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยพอใส่เข้าไปผมก็โมให้ใหม่ครับเหมือนในรูปภาพนิ่งที่ตอนแรก ที่ ในวิดีโอนี้แหละครับ ครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับผมช่างสอนวงสว่างสวัสดีครับ